เอาละครับผมเราจะลงที่ไหนกันครับผม เลซี่มาร์ค เรซี่ เรซี่ yes เรซี่มาร์คสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับมาท่านมาพบกับผมนะโดมสองหนึ่งสาม S Fortnite แม่เมื่อคืนโดนป้ายยานะเกือบจะโดน skin ของ Battle Pass แล้ว อยากได้อยู่เหมือนกันนะแต่พอดี PayPal ตอนที่สมัครท่านไม่ได้ผูกบัตรเครดิตไว้ มา ลงไปลงไปข้างล่างมีอะไรเยอะแยะเลยทำไมลงมาปุ๊บมืดเลยเจอยาเขียวข้างล่างแล้วหนึ่ง เอ่อขอให้เป็นปืนเออธนูนะที่เราเห็นที่เราเห็นนั่นคือธนูนะเออไม่ดีนะอันนี้ไม่ชอบเออเอออาเออเออโอ้โหอาโอ้เออเอออะไรเนี่ย ปืนเถอะขอร้องลูกซองก็เอา ถือติดมือไว้ก่อนมันลงมันลงมันลงมาถือติดมือไว้ก่อน สอง อันนี้ อันนี้อันนี้มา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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน มานี่มานี่มานี่ มีใครลงกับผมไหมเหรอ เอาละเสียงปืนดังแล้วปัดละ ซ้ายทางซ้าย อุ้ยอู้ ซ้ายมา ปึ๊บ ไม่มีนะ โอเคยังลื่นอยู่ ไม่มี โอ้ยังลื่นอยู่โอ้เยี่ยม ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อน สวย เอาเหล็กไปเหล็กไปด้วยเหล็กไปด้วยเอาเหล็กไปด้วยดีมาก เอาเหล็กไป เหล็ก เอาเหล็กไปตีเหล็กไปเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย เออรถด้วยแหละรถนี่แหละ ไอ้พวกนี้มัน หนึ่งหนึ่งนี้มันเป็นโหมดที่ แบบว่า ต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะฮะ เพราะว่าพิษสงของมันเนี่ยรอบข้าง ระมัดระวังดีๆจะจัดเลย ปึ๊บ เหล็กเยอะเหล็กเยอะ สักพักหนึ่งไม่ยิง เหล็กเยอะเกินไปอ้าวเจอกล่องอ่าสวยไอ้ลูกกระสุน เหมือนจะมีนะ ลูกกระสุนผมนิดเดียวเองอะ ยังน้อยไปอะยังน้อยไปนะน้องยังน้อยไปนะน้องอ๋อยังน้อยไปน้องปืนม่วงหรืออะไรวะเนี่ย เออพยาบาลก็ดี เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เจอดิครับอย่างเงี้ย ตายโอ้โหโดนแตกหน้า มันล่อซื้อโอ้โหนี่ไม้หลายชั้นนะเนี่ยโอ้โหธนูนี่เองธนูปักเข่านะครับตายหัวร้อน